กล้าพูดว่านี่คือ อี พี ที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกษียณไม่ได้ เพราะว่าคนไทยเนี่ยแก่แล้วยังไม่รวยครับ ทุกๆ ยี่สิบ ปีของจะแพงขึ้นประมาณ สี่ถึงหก เท่า หรือในมุมกลับกันก็คือทุกๆ ยี่สิบ ปีเงินจะด้อยค่าลง
ด้อยค่าลง
สี่ถึงหก เท่า ถ้าจะเกษียณได้เขาต้องใช้เงินเท่าไหร่
โอ้โห ยี่สิบสี่ล้านครับ <laughs> ขอขึ้นเงินเดือนครับ
ไม่ลงทุนไม่ได้ ไม่ลงทุนคุณเก็บเงินกันอ้วกแตกเลยครับ เพราะมันเยอะมากครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ต้องบอกว่าเราสร้างช่องนี้มาได้ประมาณสัก สาม ปีกว่าๆนะครับทำมาแล้วกว่า สองร้อย อี พี ครับ กล้าพูดว่านี่คือ อี พี ที่สำคัญที่สุด อี พี หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติครับ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เพราะ อี พี นี้เราจะว่าในเรื่องกับดักที่ทำให้คนส่วนมากนั้นเกษียณไม่ได้ การเกษียณไม่ได้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยแก่แล้วยังไม่รวยครับ ไม่เหมือนกับหลาย ๆ ประเทศนะครับในโลกใบนี้ที่รวยก่อนแก่ ทีนี้มันมีวิจัยด้วยครับว่าประชากรมากถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่สามารถเกษียณได้นะครับหลังอายุ หกสิบ ครับ แปลว่าเขาก็ต้องกัดฟันทนทำงานต่อไปนะครับ ทีนี้นิยามการเกษียณของคนส่วนมากก็คือว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยไม่ทำงานอีกต่อไปแล้ว เช่นหลังอายุ หกสิบ ไม่ว่าจะอยู่อีกกี่ปีก็ตาม สามารถมีเงินมากพอเลี้ยงตัวเองได้ไม่เดือดร้อนจนตาย นั่นคือเกษียณถูกต้องไหม แต่คนส่วนมากทำแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะเงินไม่พอ ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ประชากรไทยส่วนมากเลยอายุ หกสิบ เก็บเงินได้แค่ สองแสน บาทเองนะครับ ทุกคนลองจินตนาการตามผมนะครับว่าเราเป็นสังคมสูงวัยใช่ไหมครับ ผู้สูงอายุเกิน หกสิบ หกสิบห้า เนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงประมาณปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะมีประชากรผู้สูงอายุเกิน หกสิบ หกสิบห้า เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะครับ ลองนึกดูว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกษียณไม่ได้เราจะเอาเงินจากไหนมาดูแลพวกเขานะครับ อี พี นี้พิเศษมากครับ เพราะผมจะสอนวิธีการคำนวณเงินเกษียณครับ หนึ่งนะ ตอนเกษียณต้องมีเงินเท่าไหร่ สอง คือแล้วแต่ละเดือนคุณต้องเก็บเท่าไหร่ แบบครบจบใน อี พี เดียวเลยนะครับ มาดูข้อมูลที่น่าตกใจกันบ้างนะครับประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนเปิดบัญชีธนาคารอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบัญชีครับ เรามีประชากรประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน แต่ละคนก็มีมากกว่าหนึ่งบัญชีใช่ไหมครับ จาก หนึ่งร้อยสิบหก บัญชีนั้นมีเพียงประมาณ หนึ่งร้อยหก ล้านบัญชี หรือประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มีเงินในบัญชีไม่ถึง ห้าหมื่น บาทครับ ถามทุกคนดีกว่าว่าคุณว่าคุณจะเกษียณได้ตอนอายุ หกสิบ คุณต้องมีเงินกี่ล้านครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้ บอกได้เลยว่าตัวเลขนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อคุณฟังจนจบครับก่อนจะไปต่อนะครับ ใครที่ยังไม่มีกระดาษปากกาหรือไม่มี iPad จดนะครับ แนะนำว่าให้พอสเอาไว้ก่อน ไปเอากระดาษปากกามาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคำนวณไปด้วยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะมาคำนวณไปพ พร้อมๆกันครับจากคำนวณการเกษียณได้เนี่ยเราต้องอาศัย สี่ ตัวเลขด้วยกันครับหนึ่งคืออายุปัจจุบันครับสองคืออายุเกษียณหรืออายุที่คุณต้องการเกษียณสามคืออายุไขก็คือจะตายเมื่อไหร่นั่นเองนะครับและข้อสี่คือแล้วหลังเกษียณคุณจะใช้เดือนละเท่าไหร่ครับคุณต้องรู้สี่ตัวนี้ครับถึงจะคำนวณได้ครับซึ่งบางตัวเลขเนี่ยคุณต้องประมาณเอาครับเพราะอาจจะไม่สามารถบอกเป๊ะๆได้นะทีนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเราจะเชิญแขกพิเศษคนหนึ่งมาเพื่อทำการคำนวณไปด้วยกันนะครับเขาจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านประชาชนของเราเลยนะครับเนี่ยให้เห็นว่าเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปเหมือนเราๆเนี่ยนะครับถ้าจะเกษียณได้เขาต้องใช้เงินเท่าไหร่และต้องบอกว่าคนนี้เป็นเรียกว่ามันสมองอยู่เบื้องหลังรายการเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องส้มครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือเขียนสคริปต์ให้ตัวเองได้ออกรายการใช่ไหมครับโอเคเราเล่นเราเล่นขอบคุณสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
สวัสดีครับพี่วอ สวัสดีครับผม ครับผมยินดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงให้ทางบ้านรู้จักหน่อยครับ
ส้มโอครับผมเป็นครีเอทีฟครับ
มีแฟนยังครับ
เออมีแล้วครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องติดต่อมาหลังไมค์นะครับโอเคอ่ะส้มโอครับเคยคำนวณเกษียณมาก่อนไหม
ครับ ยังเลยครับยังเลยครับใช่ครับ
ยังใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวพี่ทำให้เองกับมือเลยนะครับ
ครับผม
อย่างที่บอกครับว่ามีต้องต้องการเลขสี่ตัวใช่ไหมครับเริ่มต้นที่อายุตัวเองก่อนครับเท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
สามสิบอายุเกษียณครับคำว่าอายุเกษียณนี่คือไม่ต้องหกสิบเสมอไปเนาะอาจจะเป็นอยากเกษียณเร็วก็ได้อันนี้แล้วแต่ส้มโอนะ
ครับผม ห้าสิบครับ
เอาห้าสิบเด็กรุ่นนี้เจนนี้ไม่มีใครอยากทำงานจนหกสิบทั้งนั้นเนาะต่อมาครับอายุไข
อืมสักเจ็ดสิบก็พอครับ
เฮ้ยน้อยไปบ้าเหรอเอางี้พี่แนะนำงี้วิธีการนะครับให้ส้มโอเนี่ยลองนึกถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ครับผม
นะครับที่ท่านอาจจะทั้งเสียไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ครับในครอบครัวเราเนี่ยอายุมากสุดเนี่ยเท่าไหร่
อืม ผม โอ้ตอนนี้แปดสิบแล้วครับคุณตาครับ
เป็นคุณตาใช่ไหมแล้วยังแข็งแรงอยู่ไหม
ใช่ครับผม แข็งแรงดีครับผม
โอเคไม่มีวี่แววว่าจะไปเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับแข็งแรงมากเลยครับ
โอเคแปลว่าอะไรแปลว่าการแพทย์ทุกอย่าง
อืม
มันทำให้เราเนี่ยอยู่นานขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับให้คิดอีกทีหนึ่ง
เก้าสิบครับอ่ะ
เอาเก้าสิบอ่าโอเคเก้าสิบอันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเล่นนะจริงๆครับคนยุคนี้อายุนานขึ้นจริงๆครับตัวสุดท้ายครับหลังห้าสิบอยากจะใช้เดือนละเท่าไหร่อันนี้ต้องรวมนี้ด้วยนะเช่นสมมติว่าส้มโอแต่งงานยังต้องส่งยังต้องเลี้ยงลูกไหมลูกเรียนจบหรือยังเที่ยวบ่อยแค่ไหนและอื่นๆห้าหมื่นโอเคห้าหมื่นครับวิธีการนะครับ
อายุยืนมากเลยครับ ครับ อืมห้าหมื่นแล้วกันครับ
step แรกก่อนเลยคือเอาอายุไขลบอายุเกษียณครับก็คือตอนนี้หลังเกษียณเนี่ยส้มโอจะอยู่สี่สิบปีนะครับโดยไม่มีเงินคูณสิบสองเดือนเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบเดือนสี่ร้อยแปดสิบเดือนคูณด้วย ห้าหมื่น
โอ้โหยี่สิบสี่ล้านครับ
ส้มโอต้องเก็บยี่สิบสี่ล้านตอนอายุห้าสิบ
ห้าสิบครับ
มาดูว่าแล้วส้มโอต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่วิธีคำนวณต่อมาคือเราเอาอายุเกษียณลบอายุปัจจุบันครับก็คือห้าสิบลบกับสามสิบคือยี่สิบปี
ยี่สิบปี
หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องคูณเดือนก็เพราะว่าเราถามส้มโอว่าใช้เดือนเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เลยต้องเป็นหน่วยเดือนนะโอเคยี่สิบปีคูณสิบสองเดือนได้สองร้อยสี่สิบเดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้วิธีหน่อยคือเอายี่สิบสี่ล้านตั้งแล้วหารด้วยสองร้อยสี่สิบเดือนครับเท่ากับ
หนึ่งแสนถ้วนครับ
ส้มโอไม่ใช่หาเดือนละแสนนะ
ครับ
ส้มโอต้องเก็บให้ได้เดือนละแสนบาทเริ่มต้นเดือนนี้เลย
ครับ
สามารถไหมครับ
เอ่อครับจะพยายามครับ
ผมบอกอยากให้คุณลองทำดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันออกมามันเยอะมากครับ นั่นเป็นผลว่าทำไมคนส่วนมากถึงเกษียณไม่ได้ เพราะว่าใน สี่ ตัวนี้มันมีหลักๆ หนึ่ง ตัวแปรที่คุณไม่สามารถที่จะฟันธงได้ก็คืออายุไข
ใช่ครับ
อันอื่นนะคือบางทียังล็อกได้ ใช้ต่อเดือนอันนี้ก็ปรับได้ แต่อายุไขนี่คือมันไม่แน่นอน ถ้าส้มโออายุเกิน เก้าสิบ ขึ้นมานี่คือไม่พอแล้วนะ
ใช่ครับน่ากลัว
แล้วดูทรงแล้วเนี่ยอายุยืนด้วยพี่ว่า
<chuckles>
พอสมมติว่าเก็บเดือนละแสนมันเยอะเกินไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีการมีปรับสี่ตัวเลขปรับอะไรได้บ้างเนาะอายุปัจจุบัน
ปรับไม่ได้ครับ
ปรับไม่ได้นะมันมีแต่ไปข้างหน้านะโอเคครับอายุเกษียณครับ
ครับผมใช่ครับ ปรับได้ครับได้
อยากปรับไหมครับ
ปรับหน่อยก็ดีครับ <chuckles> อาจจะดีขึ้น
ปรับหน่อยก็อาจจะอาจจะต้องเป็น ห้าสิบห้า หกสิบขึ้นไปนะครับอ่ะหรืออายุไข
ใช่ห้าสิบหกสิบครับผม กำหนดไม่ได้ครับ
หรืออีกอันนึงคือใช้น้อยลงครับอ่ะสมมติว่านะพี่คำนวณให้ดูเรื่อยๆนะตอนแรกบอกใช้เดือนละ ห้าหมื่น สมมติว่าพี่ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือ สองหมื่นห้าพัน แปลว่าส้มโอก็เก็บน้อยลงไงเหลือเดือนละ
ใช่ครับ
ห้าหมื่น
เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้มากขึ้นเลยใช่ไหมอ่าโอเคแต่จริงๆต้องบอกว่ายังไม่จบเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าเรายังไม่ได้คำนวณอะไรรู้ไหมให้ทาย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ อืม อะไรครับ
เงินเฟ้อครับทั้งหมดเนี้ยเรายังไม่ได้คิดเงินเฟ้อเลยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยทองคำประมาณ หกพัน
หกพัน ใช่ครับ หลักพัน
ตอนนี้ทองเท่าไหร่สาม
เจ็ด สามหมื่น แล้วมั้ง
สามหมื่นแล้วกันนะสามหมื่นกลมๆแล้วกันนะครับโอเคโตขึ้นมาห้าเท่าเมื่อก่อนน้ำมันอาจจะลิตรละสิบบาททุกวันนี้ลิตรละห้าสิบ
ใช่ครับจะสามหมื่นแล้วครับใช่ สี่สิบ เป็นอย่างต่ำแล้วครับใช่ครับ
ซีเป็นอย่างต่ำก็คือขึ้นมาสี่เท่านะโอเคเอาก๋วยเตี๋ยวแล้วกันเอาก๋วยเตี๋ยวยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โฮ สิบ กว่าบาทได้ครับ
สิบกว่าบาททุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ห้าสิบหกสิบ แล้วครับ
ก็ขึ้นมาประมาณ ห้าหกเท่านะครับยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเงินเดือนสตาร์ทประมาณ
ใช่
แปดพัน ทุกวันนี้สตาร์ทหมื่นแปดหมื่นห้าก็ขึ้นมาแค่สองเท่าเห็นไหมว่าค่าใช้จ่ายรายได้กับเงินเดือนมันไม่มีทางนั่นเลยเนาะโอเคถ้าสังเกตเมื่อกี้นี่คือทุกๆยี่สิบปีของจะแพงขึ้นประมาณ
หมื่นห้า นิดๆใช่ครับ
สี่ถึงหก เท่าหรือในมุมกลับกันก็คือทุกๆยี่สิบปีเงินจะด้อยค่าลง
ด้อยค่าลง
สี่ถึงหก เท่าเช่นถ้ามีแสนหนึ่งผ่านไปยี่สิบปีก็เหลือ สองหมื่น ทีนี้เนี่ยสมมติตอนนี้สามสิบอยากเกษียณห้าสิบตอนห้าสิบของแพงขึ้นกี่เท่า
หลายเท่าอยู่ครับ
ก็ประมาณนี้สี่ ห้าเท่าหกเท่าใช่ไหมครับตอนเจ็ดสิบก็แพงขึ้นอีก
ใช่ครับห้าเท่า แพงขึ้นอีก ใช่ครับ
ทีนี้คำถามของพี่คืออย่างนี้ครับ ห้าหมื่น คิดว่าพอไหมครับ
อา น่าจะไม่พอแล้วครับ
คิดว่าต้องเพิ่มสักกี่เท่า
เพิ่มตั้ง ห้า เท่า
ใช่ขั้นต่ำผมว่าขั้นต่ำต้องเพิ่มห้าเท่าทีนี้เปลี่ยนถ้าเป็น
โดยเฉลี่ยใช่
สองแสนห้าหมื่น คูณสี่ร้อยแปดสิบเดือน
ร้อยยี่สิบ ล้านครับ
ฝากทุกคนนะครับว่าเวลาคำนวณเกษียณเนี่ยคุณต้องคำนวณเงินเฟ้อด้วยครับเพราะเงินเฟ้อมันคือเหมือนกับโจรปล้นเงินคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจริงๆเนี่ยนะครับลองคำนวณดูไหมว่าต้องเก็บเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านตั้งหารด้วยสองร้อยสี่สิบเดือน
ครับ ห้าแสน ครับ
<laughs>
<laughs> ขอขึ้นเงินเดือนครับ
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
ให้เห็นว่าเวลาจริงๆคำนวณเกษียณมันต้องละเอียดกว่านี้นะครับส้มโอครับตั้งใจแต่งงานไหม
ตั้งใจครับตั้ง
มีแผนแต่งงานตั้งใจจะแต่งตอนไหน
ครับผม สักประมาณ ห้า ปีครับ
ประมาณสามห้างานใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่
ต้องมีสินสอดทองมั่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะต้องต้องมีวงมีแหวนให้เขาหน่อยไหม
ไม่มี อา ต้องมีครับ
คิดว่ามันราคาเท่าไหร่
<chuckles> ขอคำปรึกษาจากพี่พอแล้วครับ <laughs>
เขียนเขียนเขียนโอเคอ่าโอเคเคยคุยกับแฟนไหมเรื่องว่าเราจะมีครอบครัวมีลูกไหมครับ
มีครับ มี
กะจะมีกี่คนครับ
สอง คนครับ
รู้ไหมครับว่าคนหนึ่งเนี่ยจนถึงปริญญาตรีนะใช้เงินเท่าไหร่
น่าจะหลักล้าน
พี่ว่ามีเป็นสิบล้านนะ
ใช่ครับ
สองคนก็สักยี่สิบอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษียณห้าหมื่นพอไหม
อาจจะต้องเอ่อรวมของแฟนด้วยแล้วครับตอนนี้
โอเค ตอนนี้ส้ม สามสิบ สมมติว่าตอน สามสิบห้า ส้มแต่งงานแล้วสมมติว่ามีลูกเลย สามสิบห้า มีลูกหนึ่งขวบ ตอนส้มเกษียณลูกอายุ ยี่สิบหก ครับ คิดว่าตอนนั้นเขา support เราได้ยังครับ
เขาน่าจะ support ตัวเอง
เอาให้ได้ก่อนเนาะใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมว่ามันเป็นปัญหาของสังคมไทยยังไงก็คือเกษียณไม่ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงผมมั่นใจว่าส้มทำได้เพราะว่าเขาคลุกคลีกับความรู้เรื่องการเงินลงทุนอะไรอยู่แล้วนะครับอ่ะขอบคุณ
มากกว่าใช่ครับใช่ ขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือดังให้กับส้มเลยครับ ทุกคนครับฟังจะลืมเขียนจะจำทำจะเข้าใจ แนะนำว่าคำนวณตอนนี้เลยครับเอาสี่ตัวเลขมาใส่ไปเลยอายุปัจจุบันเท่าไหร่อายุเกษียณเท่าไหร่อายุไขเท่าไหร่ใช้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับนอกจากนั้นคำนวณเงินเฟ้อด้วยครับถ้าทุกยี่สิบปีมันของแพงขึ้นห้าเท่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวเลขก็ต้องปรับห้าเท่าเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ละคนคิดได้เท่าไหร่คำนวณแล้วแชร์ข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ดูคอมเมนต์ของทุกคนไปนะครับทีนี้สุดท้ายฝากอย่างนี้ครับว่านี่เป็นผลว่าทำไมคุณต้องลงทุนเป็นครับเพราะว่าถ้าคุณลงทุนไม่เป็นคุณก็ต้องเก็บเงินอย่างเมื่อกี้น้องส้มเขาเก็บไปเดือนละ ห้าหมื่น แต่ถ้าเขาลงทุนเป็นเงินอาจจะเหลือแค่หมื่นบาทเท่านั้นเองมาลองดูนะส้มต้องมียี่สิบสี่ล้านตอนอายุหกสิบนะสมมติว่าลองให้ส้มลงทุนเดือนละสมมตินะหมื่นหนึ่งยาวนานสามสิบปีสามร้อยสิบแล้วได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ออกมาได้สิบสี่ล้านก็ไม่เลวใช้ได้ใช่ไหมอ่ะแต่สมมติว่าถ้าได้สัก เก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้สิบเจ็ดล้านถ้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยี่สิบล้านเห็นไหมครับว่าใช้เงินน้อยลงต้องเยอะถ้าออมอย่างเดียวเลยส้มจะต้องเก็บเดือนละ ห้าหมื่น บาทแต่ส้มเนี่ยพอลงทุนเป็นสมมติเขาได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจาก ห้าหมื่น จะใช้เหลือแค่หมื่นบาทเท่านั้นเองครับและนี่เป็นผลว่าทำไมคุณถึงต้องลงทุนเป็นครับลงทุนอะไรยังไงได้บ้างเรามีคลิปมากมายเลยครับตั้งแต่กองทุนดัชนีหรือพวกตราสารหนี้หุ้นกู้หรือจะเป็นพวก อี ที เอฟ หรือจะลงทุนเป็นหุ้นรายตัวก็ได้หรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีจะเป็นหนึ่งในพอร์ตของคุณก็ได้นะครับแต่ไม่ลงทุนไม่ได้ไม่ลงทุนคุณเก็บเงินกันอ้วกแตกเลยครับเพราะมันเยอะมากครับและนี่เหตุผลว่าทำไมคุณต้องดูรายการเราครับคุณจะได้มีความรู้เรื่องการเงินเพราะว่าถ้าคุณมีความรู้เรื่องการเงินไม่ใช่ว่าแค่คุณจะได้เงินมากขึ้นคุณจะประหยัดเวลาและคุณจะใช้แรงที่น้อยลงครับเป็นไงครับคำนวณไปเมื่อกี้สนุกไหมครับหรือตระหนักมากขึ้นไหมครับว่าเฮ้ยตัวเลขมันเยอะกว่าที่คุณคิดเยอะนะครับทีนี้ให้มองเป็นข้อดีครับว่าคุณรู้เร็วคุณตระหนักเร็วคุณยังมีเวลาที่จะเก็บเงินและแน่นอนว่าการลงทุนช่วยคุณได้ครับเพราะมันจะทำให้คุณใช้เงินน้อยลงแต่ key message สำคัญที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือการเกษียณได้นั้นมันไม่ใช่เพื่อคุณคนเดียวแต่มันเป็นการช่วยประเทศชาติด้วยนะครับลองได้ดูนะครับว่าถ้าคุณเกษียณไม่ได้หลังเกษียณหกสิบแล้วเนี่ยคุณเงินเก็บไม่พอแน่นอนว่ามันต้องมีเงินมาช่วยคุณใช่ไหมครับซึ่งมันก็ไม่พ้นมาจากลูกคุณซึ่งบางทีอาจจะยัง support ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำมาจากคู่ครองบางทีก็ไม่พอทั้งคู่หรือไม่ก็มาจากรัฐบาลบางคนอาจจะมีบำเหน็จบำนาญแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกษียณได้นั้นมันจำเป็นมากต่อตัวคุณ ต่อคนที่คุณรักและต่อประเทศชาติของคุณด้วยครับ และนี่คือหนึ่งใน อี พี ที่เรียกว่าสำคัญที่สุดของรายการนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีมีประโยชน์นะครับ กดไลค์ให้เราได้ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้ แชร์เนี่ยให้เพื่อนให้คนที่คุณรักได้เลยครับ เขาก็ต้องตระหนักเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเก็บเงินได้ต้องคำนวณยังไง ต้องใช้เท่าไหร่นะ และที่สำคัญเลยถ้าคุณอยากได้เนื้อหาแบบนี้ทุกสัปดาห์แนะนำว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับ จะได้เจอกันทุกสัปดาห์กับเรา Money Matters ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าทุกคน take care สวัสดีครับ